ประธานาธิบดีสี จิ้นผิง เดินทางไปยังหมู่บ้านอ้าวเจียว หมู่บ้านริมทะเล ระหว่างการลงพื้นที่เมืองจางโจว มณฑลฝูเจี้ยน ทางตะวันออกของจีน หมู่บ้านอ้าวเจียวตั้งอยู่ในตำบลเฉิงเฉิง อำเภอตงซาน มีพื้นที่รวม หกจุดแปดสาม ตารางกิโลเมตร เป็นหมู่บ้านติดทะเลสามด้าน นี่เป็นหนึ่งในหมู่บ้านที่ได้รับการฟื้นฟู จนประชาชนมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น หมู่บ้านอ้าวเจียวได้รับการพัฒนาด้วยการขับเคลื่อนอุตสาหกรรมชั้นนำ ห้า อุตสาหกรรม ได้แก่การประมง การเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำ การแปรรูปอาหารทะเล อีคอมเมิร์ซ และการท่องเที่ยวในชนบท ปัจจุบันหมู่บ้านนี้มีเรือประมงขนาดใหญ่ แปดสิบแปด ลำ มีผู้ประกอบการแปรรูปอาหารทะเล สามสิบแปด แห่ง บริษัทอีคอมเมิร์ซอาหารทะเล หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แห่ง และโฮมสเตย์อีก สี่สิบเอ็ด แห่ง ในปีที่ผ่านมาหมู่บ้านมีรายได้รวมสูงสุดกว่า หนึ่งล้านเจ็ดแสนหยวน หรือประมาณ แปดล้านหกแสนบาท ประชากรมีรายได้เฉลี่ยต่อหัว ห้าหมื่นแปดพัน หยวน หรือประมาณ สองแสนเก้าหมื่น บาท หมู่บ้านนี้ยังได้รับเลือกให้เป็นหมู่บ้านแห่งอารยธรรมระดับชาติ และเป็นหนึ่งในหมู่บ้านประมงที่สวยที่สุดในจีน